คุณผู้ชมต้นเดือนนี้จะครบกำหนดกรอบเวลา สามสิบ วันที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ขีดเอาไว้ให้หาข้อเท็จจริงว่าซองเงินในห้องทำงานของอธิบดีกรมอุทยานไปเกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินสินบนหรือทำให้เกิดความเสียหายกับงบประมาณโครงการใดหรือไม่นะคะมีอยู่หนึ่งโครงการที่ปรากฏชื่อด้วยนะคุณพรวดี
ค่ะวันนี้เราจะมาตามกันนะคะสำหรับโครงการที่อยู่บนซองที่เรียกว่าคูดงใหญ่นะคะโครงการนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการที่ต้องชี้แจงสำหรับคูกันช้างดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ที่มีการเสนอแก้ไขเนื้องานลดค่างานลงไปสองล้านบาทจากงบประมาณกว่าห้าสิบสามล้านบาทค่ะคำถามในวันนี้ก็คือเงินส่วนนี้อยู่ในซองบนโต๊ะอธิบดีหรือไม่นะคะคูดงใหญ่ยอดล้านแปด วี ไอ พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นนี่เป็นหนึ่งในยี่สิบเอ็ดหลักฐานที่ยึดมาได้จากห้องทำงานของนายรัศดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาค่ะคูดงใหญ่ดูจะไปสอดคล้องกับชื่อของโครงการสร้างคูกันช้างดงใหญ่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่อำเภอโนนแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ คุณผู้ชมคะการตรวจสอบการเบิกจ่ายงบประมาณพบว่ามีการแก้ไขสัญญาหนึ่งครั้งค่ะเมื่อ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดระยะทางจาก หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรกว่าๆเหลือ เก้าสิบแปด กิโลเมตรกว่าๆนะคะลดงบประมาณจาก ห้าสิบสาม ล้านบาทเหลือ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะด้วยสาเหตุที่ว่ามีระยะทางบางจุดนะคะรวมๆแล้วเนี่ยเจ็ดกิโลเมตรในเจ็ดกิโลเมตรเนี้ยเนี้ยนะคะมีบางจุดที่ไม่สามารถที่จะขุดคูกันช้างได้ค่ะเงินกว่าสองล้านบาทที่เหลือจากการปรับลดค่างานอยู่ที่ไหนลองฟังคำตอบจากผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่หนึ่งในพยานบุคคลที่ให้ข้อมูลกับหน่วยงานตรวจสอบอธิบดีกรมอุทยานค่ะ
จริงๆแล้วเงิน เบิกจ่ายที่กรมนะครับไม่ได้ไม่ได้เอามาแล้วก็คืนให้นะครับเราก็เบิกให้เฉพาะ แค่นั้น แค่จำนวนระยะทาง เก้าสิบแปดจุดหกศูนย์ ในส่วนพวกผมเอง ที่อยู่ในพื้นที่ ก็ เป็นเพียงเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานแล้วก็เป็นคณะกรรมการตรวจรับ พัสดุ นะครับ เท่านั้นนะครับเรื่องอย่างอื่นผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ทราบครับ
พอเนื้องานที่หายไปก็คืนเงินตรงนั้นคืนกับเข้าหลวง ก็คือเราไม่ต้องจ่ายเขา อีกประมาณสักสองล้านห้าเพราะฉะนั้นมันจะเป็นงบงบประมาณที่จ่ายให้กับ คูกันช้างที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่อยู่ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดล้านเศษ จะไม่ถึงห้าสิบสามล้านตามสัญญาแรกนะครับอย่างที่เรียนว่าสตงก็ลงไป แล้วเท่าที่ผมสอบถาม กับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าทางปปปปก็เรียกไปสอบนะ เรียกไปให้ข้อมูล ก็ ก็ถามว่ามีอะไรไหมก็บอกไม่มีอะไรเพราะเขาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะคูกันช้างไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะมีใช้งานอยู่ในหลายประเทศเพื่อที่จะป้องกันช้างออกนอกพื้นที่แต่จะมีรูปแบบมีลักษณะและขนาดที่แตกต่างกันไปนะคะอย่างในอินเดียค่ะในเขตอุทยานแห่งชาติบันดีปูและนาการาโยออกแบบกว้างและลึกสามเมตรค่ะวางเศษรางรถไฟลงไปที่ก้นหลุมด้วยส่วนศรีลังกาที่อุทยานแห่งชาติลูนุกัมเวอารา กว้างสามเมตรลึกสองเมตรก้นหลุมเนี่ยอยู่ที่ความกว้างประมาณหนึ่งเมตรค่ะโดยรวมแล้วหลักคิดก็คือจะต้องทำให้ช้างเนี่ยก้าวข้ามออกมาไม่ได้และก็จะต้องแคบมากจนช้างเนี่ยลงไปที่ก้นหลุมไม่ได้ด้วยนะคะซึ่งจากธรรมชาติของช้างเนี่ยพวกมันจะไม่เดินในพื้นที่ที่มีความลาดเอียงมากกว่าสี่สิบห้าองศาค่ะ แต่บางครั้งเนี่ยถ้าหากดินปากหลุมและผนังคูพังทลายลงมาช้างก็จะออกมาจากคูกันช้างได้ค่ะดังนั้นจึงต้องไปใช้วิธีอื่นร่วมด้วยเช่นรั้วไฟฟ้าการสร้างแหล่งพื้นที่อาหารและการมีส่วนร่วมจากชุมชนเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ใช้ควบคู่กันไปสำหรับพื้นที่ในประเทศไทยนะคะมีคูกันช้างอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ห้าแห่งด้วยกันนะคะถึงแม้ในห้าแห่งนี้จะไม่ได้มีข้อครหาเรื่องเงินทอนแต่ก็มีคำถามที่สำคัญค่ะว่าคูกันช้างเหล่านี้คุ้มค่างบประมาณหรือไม่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่กับชาวบ้านเครือข่ายเฝ้าระวังช้างของแต่ละหมู่บ้านส่งต่อข้อมูลความเคลื่อนไหวแทบตลอดเวลาเพื่อลดจำนวนช้างออกนอกพื้นที่ป่าและผลักดันไม่ให้ออกมาสร้างความเสียหาย ช่วงใกล้ค่ำเป็นเวลาที่ช้างป่าออกหาอาหารโดยใช้เส้นทางเดินประจำอย่างเช่นคืนนี้ ไม่ไกลกันเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งกำลังผลักดันช้างให้กลับเข้าป่าและเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านการจราจรเพราะเห็นว่าช้างไม่กลับทิศทางเดิมแต่มุ่งหน้าข้ามถนนสามสี่แปดอรัญญประเทศนางรองเพื่อไปเข้าป่าอีกฝั่ง กรมอุทยานยอมรับว่าคูกันช้างที่สร้างเสร็จแล้วยังป้องกันช้างออกนอกป่าไม่ได้ขณะนี้กำลังออกแบบเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศเสริมความแข็งแกร่งของคูกันช้างที่มีอยู่โดยเริ่มทำแล้วที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน
ช้างอยู่โซนนี้ก็จะเป็นช้างพลายช้าง
แม้ว่าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในด้านอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีจะใช้รูปแบบผสมผสานสร้างแนวรั้วไฟฟ้าคู่ขนานไปกับคูกันช้างค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแต่ชาวบ้านบอกค่ะว่าไม่สามารถกันช้างได้ผล ชาวบ้านตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนำทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจสภาพแนวป้องกันช้างป่า แม้มีการซ่อมแซมบำรุงรักษาแนวรั้วและคันดินแต่ยังพบด่านช้างหรือเส้นทางเดินประจำอยู่หลายจุดตลอดระยะแนวกั้นช้าง ก่อนหน้านี้เลขาธิการเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากภัยช้างป่าภาคประชาชน ยื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ตรวจสอบการจ่ายงบประมาณในการทำคูและรั้วกั้นช้าง ภาพช้างป่าข้ามผ่านแนวป้องกันทั้งรั้วกั้นและคูกันช้างบันทึกไว้ได้ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนทำให้เห็นพฤติกรรมการเรียนรู้ของช้างป่าในการข้ามสิ่งกีดขวางกลับเข้าป่า คูกันช้างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนระยะทางรวมกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ดำเนินการโดยงบประมาณกรมอุทยาน สองร้อย กิโลเมตร และงบจากมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดภาคตะวันออก ระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพแบบรั้ว ผสมผสานกับคูกันช้าง ที่ต้องขุดคูเดิมให้ลึกราว สาม เมตร ทำมุมประมาณ สามสิบหก องศา ปั้นคันสูง หนึ่ง เมตร และเสริมความแข็งแกร่งของคันดิน ด้วยวิธีการลาดคอนกรีต
ถ้าตรงไหนเป็นแนวที่มันเปราะบางตรงไหนเป็นแนวที่มันสามารถออกได้ เหมือนเขื่อนรั่วตรงไหนก็คือจบเลยไม่มีประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องทำเลยก็คือต้องสร้างให้เขาสามารถออกไม่ได้ทั้งแนว แล้ว อย่างที่ว่ามันคือความหวังว่าถ้าเกิดสมมติว่าแนวที่ดาดคอนกรีตของเรามันประสบความสำเร็จจริงๆ มันก็น่าจะใช้เป็นโมเดลได้ว่ามันก็ควรจะทำรูปแบบแบบนี้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช้างป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ใน เก้าสิบเอ็ด อำเภอ สามสิบ จังหวัด รวมกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้ง สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและพืชผลของชาวบ้านกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ราย บาดเจ็บ ยี่สิบสาม คน เสียชีวิต ยี่สิบแปด คน วาทินี นวริศวิน ThaiPBSNews รายงาน